เดี๋ยวระเบิดสูตรก็ไม่ได้ใส่ปลาก็ไม่ได้ปลาแม่
เฮ้ยมาดูบนหน่อยดิ
จำไม่ได้แม่งอยู่ในในฐาน
Helmet protection.
โอ้เยอะมากครับแม่คุณ
โอ้โหสามแยกตัวเดียว
Double kill.
เออเอาดิ
Okay, let's go. Headshot. Double kill.
ดันไปแท่น เอาไปละ อยู่ขวาหมดเลย
ฐาน ฐานแจม
ตัว
มาเสวยหัวให้เขายิงอีกกู
Okay, let's go.
โอ้เข้าบีแล้ว
การดูอยู่เนี่ย
เรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมากระแดะเล่นซองเหี้ยตอนนี้วะเนี่ย โหมันร้อนอีกแล้ว
Okay, let's go.
โอ้พี่แม็กเข้าเข้าให้ไวๆหน่อยพี่
เริ่มเริ่มเริ่มแหมน้ำอยู่ไม่ต้องห่วง
Double kill.
โอ้โหเจอสอง บัก
เฮ้ย มีบักมีบัก
ในบี ในบีในบี
เบียร์
ยาวอ่ะ
อ๋ออะไรเนาะเนี่ย
อยู่ยาวอยู่ยาวครับ
โอ้โหหลอน
ดูสามแยกไว้เจมเข้ารูไป มาแล้วแหละไปยิง มาแล้ว
Okay, let's go.
โอ้ยบนเจ็บมาก พี่แม็กนั่นแหละร้อยเลย
Headshot. Blue team win.
โอ้โห ไม่ได้สักตัว
ร้อย อะไรก็ไปก็ไม่ได้ยิง